มาค่ะพี่น้องบัดนี้เฮ็ดอันบาร์บีคิวไก่มากินกันค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อ่ะยายหมวย ยู เค พากินพาเที่ยวสิพากินอันบาร์บีคิวบาร์บีคิวไก่ค่ะอันยายยายหมวยอันอบเรียบร้อยแล้วค่ะขาโตไก่ค่ะเห็นบ่คะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่อ่าอันบ่มีข้าวเหนียวมื้อนี้ก็เลยต้มขนมจีนให้ข้าวปุ้นล่ะค่ะเหนียวนุ่มหนับหนุบหนับดีดีค่ะแซ่บปานหยังล่ะก็มีอันบักพริกอันหยวกใหญ่เนาะค่ะกินกับกรอบดีปานหยังค่ะแล้วก็มีกะหล่ำพร้อมกะหล่ำซื้อมาจากเทสโก้ล่ะค่ะแล้วก็มีบักถั่วที่ปลูกไว้ในสวนเนาะค่ะเนาะปลูกไว้ในสวนบักถั่วปลูกไว้ในสวนแล้วก็ผักกันสลัดค่ะผักสลัดหรือเอิ้นผักเอิ้นชื่อหนึ่งคือผักซีดเพิ่นว่ามันมีสองชื่อเนาะค่ะเนาะผักสลัดคือผักซีดเพิ่นเอิ้นแล้วก็น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มเด้อค่ะเด้อน้ำจิ้มเห็นบ่คะแดงจึ่งครึ่งเป็นตาแซ่บคือหยังเด้อค่ะเราก็สิมากินกันเนาะค่ะเนาะมาค่ะมาบัดนี้มากินนำกันบัดนี้โอ้เบิ่งแหน่เป็นหยังพี่น้องเนี่ยเนี่ยไก่ไหมแนวแนวมักเนาะแนวแซ่บอืมมาค่ะอืมน้ำจิ้มก็ตำเองค่ะบักพริกดิบใช้น้ำปลาอืมราดน้องใส่อันบักนาวผงนัวพร้อมผักสลัดอันนี้ผักสลัดนี่เอิ้นผักชื่อหนึ่งผักอีกชื่อหนึ่งผักซีดเพิ่นว่าอืม ไก่อันซื้อมาจากอัน เทสโก้เมื่อเช้านะ แพ็คละ สองอัน สองปอนด์เก้าเก้าค่ะ สองปอนด์เก้าเก้าครับประมาณ แปดสิบ แปดสิบเก้าสิบ ร้อยยี่สิบกว่ามั้งร้อยยี่สิบ อ่าร้อยยี่สิบบาทบาทเมืองไทย นะคะ บอก ไว้ค่ะ ว่าเงิน บ้านเขากับบ้านเขา เมืองไทยกับเมืองนอกต่างกันค่ะ สองเท่า อืม ข้าวปุ้นกับพร้อม ข้าวปุ้นก็เหนียวดีดีค่ะ แซ่บให้ เป็นจั่งใดน้อท่านผู้ชมก็ได้พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะ อืม ยายหมวยมักกินหม้องอัน น่องเอ็นมันน่ะ จิ้มแจ่ว แซ่บดีดี มันขาโตมันนะคะขาคอนั่นมัน ปิ้ง ผู้มักปิ้งผู้มักอบส่วนมากก็ใส่เตาอบโลดเนาะค่ะเนาะ มันง่าย ขนมจีนก็ซื้อมาจากร้านอัน Chinese shop ร้านจีนบ่แม่นของไทยเราเด้อค่ะนี่ของจีน มันก็บ่แซ่บคือของไทยเราปานใดดอกแต่ก็ไทยก็บ่มีค่ะก็กินไปมีอันใดก็กินตามนั้นเนาะค่ะเนาะ กินบ้านบ้านเรา ตามประสาบ้านบ้านค่ะ ยายหมวยก็ ตามประสาบ้านบ้านอยู่กับครอบครัว ครอบอยู่กับครอบครัว อั่น ต่างแดนค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บหลาย บ่มีหม้องท้อ บาร์บีคิว อั่น ขาโต๊ะ น้อยมันบ่บ่แม่นขาโต๊ะใหญ่เดะขาขาจ๊อกมัน เนาะ จ้ำจุ เอ่อ แจ่วเนาะค่ะอืม แนวมัก แนวแซ่บมันเข้ากันปานนั้น จีนซื้อมาจากร้านจีน ถุงละ พาวห้าสิบค่ะ บ้านเราเป็นเงินไทยก็ หกสิบบาท กินเลียมือเลียตีนล่ะค่ะ บักถั่วปลูกไว้ในสวน จิ้ม มีหลายเขียวบักถั่วค่ะ บักแตงก็กิน ขาเขียวละ น้ำจิ้มค่ะ อืม ให้กัดโลดเด้อค่ะเด้อขออนุญาตกัด